สรยุทธลุกตอกกลับเป็นอะไรมากไหมหลังคนติเสนอแต่ข่าวพิธา นำเสนอข่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับโดนติเมื่อทางด้านพิธีกรชื่อดังสรยุทธสุทัศนจินดาโดนติทำไมเสนอแต่ข่าวพิธาเยอะเกินไปโดยงานนี้คุณสรยุทธได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอผ่านช่อง YouTube สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวบอกว่านี่เขาจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกแล้วจะเสนอข่าวใครฮะจู่ๆผมน้องไบรท์ตัดสินใจมุ่งมั่นการนำเสนอข่าวคุณเศรษฐาคงจะโดนด่าเป็นอะไรมากไหมเศรษฐาเขายังไม่พูดเลยนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของคุณเศรษฐาแล้วนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวกดดันหรือไม่ประการใดกันแล้วแต่ถูกไหมแปลกหรือจะให้นำเสนอแต่ข่าวพลเอกประวิตรมันปกติไม่ใช่หรอเขาจะเสนอชื่อคุณพิธาบอกนำเสนอข่าวคุณพิธาเยอะไปนะให้เสนอข่าวใครเสนอข่าวประยุทธ์เดี๋ยวท่านก็หงุดหงิดอีกอ่ะปล่อยท่านไปหรือจะเอาอย่างนั้นต่อไปจะนำเสนอข่าวคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณเศรษฐาเอาอย่างเข้มข้นเลยจะนำเสนออย่างคึกคักเลยแปลกไปนิดนึงไม่คิดอะไรเลยจริงๆมันมีความแปลกเขาจะเสนอชื่อคุณพิธาเคลื่อนตัวเก่งเหลือเกินไม่เก็บตัวอย่างทีก่อนสมัยก่อนอย่างที่ผมพูดไปใครจะเป็นนายกเขาก็เก็บตัวสมัยก่อนสมัยนี้ดูสิ